จับมาไม่เคยมีรูปเลย
ทัพอากาศโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศมีภารกิจในการเตรียมการป้องกันและดำเนินการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน รวมทั้งลดความเสียหายอันเนื่องมาจากสาธารณภัย โดยใช้ทรัพยากรของกองทัพอากาศ รวมถึงการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน ปัจจุบันกองทัพอากาศได้รับมอบหมายในการดำเนินการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ใช้ในการปฏิบัติภารกิจดังกล่าว ซึ่งบริษัทประชาอาภรณ์จำกัดมหาชนก่อนที่จะต้องใช้ในภารกิจข้างต้น และได้แสดงความประสงค์ที่จะสนับสนุนผ้าจำนวน 3,000 หลา และหน้ากากผ้าที่กองทัพอากาศเห็นสมควร ในโอกาสนี้กระผม ขอเรียนเชิญบรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศ ได้กล่าวขอบคุณและรับมอบสิ่งของ พร้อมมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์แก่กองทัพอากาศและใบประกาศเกียรติคุณ ให้แก่คุณบุญเกียรติโชควัฒนาประธานกรรมการบริษัทประชาอาภรณ์จำกัดมหาชนบริษัทในเครือสหพัฒน์เป็นลำดับต่อไปครับ
ครับ1 2 3ครับ ครั้งครับ1 2 3ครับ2ครับ ครั้งครับ1 2ครับ ครับ
เดินมาสำหรับเดินพูดถึงก่อนที่
ครับ ครับ1 2ครับ ครับพร้อมครับ1 2 3ครับ อีกครั้งนะครับ2ครับ ครั้งนะครับ